สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า เวียนตายเวียนเกิด ตอนจบค่ะ คุณสำนวนเล่าต่อให้ฟังว่า ครั้งแรกผมได้พาเด็กหญิงรัตนาไปที่วัดมหาธาตุ ประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เวลานั้นอายุได้สองขวบกว่า ผมจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันวิสาขบูชา ที่วัดมหาธาตุมีผู้คนพลุกพล่านมาก เวลานั้นผมได้พาไปไหว้พระธาตุ จะพาเข้าไปในโบสถ์ก็เบียดคนไม่ไหว บังเอิญเกิดปวดท้องเบาขึ้นมา ผมก็เลยอุ้มเข้าไปใต้ถุนกุฏิพระให้พ้นข้างทางเดิน แล้วเอากระโถนที่เตรียมไปด้วยออกมาให้แกนั่งเบา แกก็นั่งกระบิดกระบวนยังไม่เบา ก็พอดีมีพวกแม่ชีและพวกอุบาสิกาเดินออกมาจากสำนักเรือนพักจะเข้าไปในโบสถ์ พอดีแกเหลือบไปเห็นแม่ชีที่กำลังผ่านไป แกก็ลุกขึ้นจากกระโถนยังไม่ได้เบา แล้วชี้มือพูดว่า นั้นแม่ชีจันนี่ แล้วแกก็ตะโกนออกไปว่า แม่ชีจัน แม่ชีจัน ผมก็เลยห้ามแกว่า อย่าตะโกนอย่างนั้น ไม่ดี เสียมารยาท เรารู้จักเขาหรือ เด็กบอกผมว่า ทำไมจะไม่รู้จัก เคยอยู่เรือนหลังเขียวด้วยกัน แล้วพูดอะไรอีกตามอารมณ์ของแก บ่นว่า แม่ชีจันเนี่ย เรียกก็ไม่ขาน เมื่อกลับจากวัดมหาธาตุแล้ว ก็บ่นเรื่องแม่ชีจันเสมอ ผมเองก็เกิดสนใจเหมือนกัน แต่เวลานั้นงานว่าความมีมาก ความสนใจทางนี้ก็น้อยลง คืนหนึ่งซึ่งรุ่งขึ้น ผมจะไปว่าความ คืนนั้นผมกำลังนั่งตรวจงาน นั่งอยู่กับพื้นห้อง มีโต๊ะเตี้ยๆ แกก็เข้ามานอนเอาหัวหนุนตักผม กลิ้งไปกลิ้งมา แล้วปากก็บ่นเรื่องแม่ชีจันเรียกแล้วไม่ขาน ไม่หันหน้ามาดู แล้วแกก็พูดย้ำเรื่องแม่ชีจันอยู่เสมอ ผมก็หันมาสนใจ นึกว่าเด็กอายุขนาดนี้ มีอะไรหลายอย่างผิดกับเด็กสามัญธรรมดา ผมก็เลยถามแกว่า เรื่องมันเป็นยังไงถึงได้รู้จักแม่ชีจัน แกเคยช่วยแม่ชีจันตลอดการกินอยู่ แกพูดแล้วก็พูดอีกว่า แกปฏิบัติอยู่กับแม่ชีจัน ผมฟังคำพูดเหล่านี้หลุดจากปากแกออกมา เมื่อพิจารณาแล้ว เด็กธรรมดายังไม่ถึงสามขวบ พูดได้เช่นนี้ เป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ ผมก็พยายามซักถามแก ที่สุดแกก็หลุดปากออกมาว่า แกชื่อกิมลัน บ้านอยู่ที่ศรีราชา มีลูกผู้หญิงคนเดียว แกมีโรงงาน โรงแรม มีที่ดิน มีไร่ จึงทำให้ผมเกิดความสนใจมากขึ้น หลังจากว่าความแล้วออกจากศาล ก็ตรงไปวัดมหาธาตุ เพื่อไปสืบหาแม่ชีจัน ไปครั้งแรก ถามหาแม่ชีจันก็ได้ทราบว่าไปปักใต้ ไปครั้งที่สองก็ไม่พบอีก ทราบว่าไปจังหวัดอุบลราชธานี แต่ผมก็ไม่ละความพยายาม ไปครั้งที่สาม ไปจุดใต้ตำตอ ไปถามเอาตัวแม่ชีจันเข้าเอง เพราะผมไม่เคยพบ ไม่เคยรู้จักแม่ชีจันมาก่อน เมื่อพบแม่ชีจันแล้วก็ถามว่า คนที่มาอยู่กับแม่ชีจันได้ตายไปกี่คนแล้ว แม่ชีจันยกมือขึ้นนับนิ้ว แล้วบอกชื่อรวมทั้งโยม ท่านเจ้าคุณพระพิมลธรรมด้วย จึงบอกว่าไม่ใช่เพราะห่างไป ผมเลยถามว่า มีใครบ้างที่เรียกแม่ชีจัน แม่ชีก็นึกได้ว่ามีชื่อกิมลัน และบอกว่า ดิฉันเคยได้รับอุปการะจากป้ากิมลันเมื่อสมัยมีชีวิตอยู่ เมื่อผมได้เรื่องราวคลี่คลายจากวัดมหาธาตุ พอจับเหตุการณ์ประติดประต่อเป็นความจริงขึ้นมาบ้าง หลังจากผมได้พาแกไปที่วัดมหาธาตุแล้ว ดังที่คุณได้สัมภาษณ์แม่ชีจันและไปหาท่านเจ้าคุณสุวิมลมาแล้ว ต่อมาไม่นาน แกรบเร้าผมให้พาไปหาลูกสาวในอดีต ซึ่งอยู่ที่ศรีราชา ที่สุด ผมก็ตกลงใจเดินทางไปพร้อมกับเจ้าคุณสุวิมล แม่ชีจันทร์ ผม ภรรยา และเด็กหญิงรัตนา วันนั้นแกพูดแต่ว่าอยากจะพักอยู่ที่สำนักชี ไม่อยากกลับบ้าน ผมก็บอกแกว่า เรายังไม่ได้เล่าเรียนหนังสือ ถ้าอยู่สำนักชีก็ไม่มีโอกาสหาความรู้ใส่ตัว ปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่าๆ ขอให้เล่าเรียนศึกษาหาความรู้เสียก่อน ค่อยมาอยู่ภายหลัง ถ้าเราไม่รู้หนังสือ เราก็เป็นคนโง่ ผมได้ปลอบแก ชี้แจงให้แกเข้าใจ แกก็เข้าใจดี คืนนั้นเราไปพักโรงแรมที่คุณอนันต์จัดเป็นที่พักไว้ให้ กลางคืนรู้สึกว่า แกนอนไม่ค่อยหลับ ลุกขึ้นมานั่งบ่นรำพันว่า มาหาลูก เขาก็เฉย ไม่สนใจอะไร บ้านช่องที่อยู่ก็เปลี่ยนของฉันไปหมดแล้ว แล้วแกก็ร้องไห้ เราก็ได้แต่ปลอบโยนให้แกเข้านอน ข้าพเจ้าถามว่า เมื่อเราได้ไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ ได้สัมภาษณ์ท่านเจ้าคุณสุวิมล ถามถึงคุณสำนวนและเด็กหญิงรัตนาว่า ท่านเจ้าคุณเคยพบบ้างไหม ท่านก็บอกว่า ไม่ได้พบนานแล้ว ที่วัดไม่ได้มา วันพระที่เคยมาถือศีลก็หายไป ครั้งหลังท่านบอกว่า ได้ข่าวย้ายไปอยู่ถนนสุขุมวิท ท่านไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ครั้งหลังได้ข่าวว่าป่วย ท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร เมื่อพวกเรารู้จักเจ้าคุณสุวิมลแล้ว จึงได้พยายามสืบหา ก็พอดีคุณพินิจสุภาพงศ์ได้โทรศัพท์ไปบอกผมที่บ้าน ความรู้สึกของบางท่านคงเข้าใจว่า คุณสำนวนย้ายที่อยู่บ่อย อาจจะกีดกันไม่อยากให้เด็กหญิงรัตนาพบกับใครๆ คุณสำนวนนิ่งด้วยอารมณ์เย็นและพูดขึ้นว่า เรื่องนี้เห็นจะเป็นเพราะผมเกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อครั้งผมจะกลับจากเชียงใหม่ ตรงทางโค้งจะไปอำเภอเถิน รถคว่ำ ผมรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์ ครั้งนั้นผมขึ้นไปว่าความที่จังหวัดเชียงใหม่ หนูรัตนาแกก็ติดตามผมขึ้นไปด้วย แกบอกว่าแกอยากจะเรียนที่เชียงใหม่ เพราะชอบภูมิประเทศ เวลานั้นพี่สาวของแกเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่แล้ว เมื่อแกอยากเรียน ผมอนุญาตให้แกเรียนได้ ตกลงให้แกอยู่เชียงใหม่ ผมต้องขึ้นขึ้นล่องล่อง คราวนั้นผมจะล่องกรุงเทพ เหตุการณ์บังเอิญรถของลูกสาวผมเข้าอู่ซ่อมยังไม่เสร็จ และรถอาจารย์สมศักดิ์ก็บังเอิญเข้าอู่ยังไม่เสร็จเหมือนกัน ผมจะรอก็ไม่ได้ เพราะมีหมายกำหนดวันว่าความทางกรุงเทพ จะต้องไปถึงให้ทันวันเวลาที่ศาลนัด จำเป็นที่ผมจะต้องโดยสารรถประจำทาง เช้าวันนั้น ผมจัดของเตรียมไว้จะเข้ากรุงเทพ รถประจำทางจะออกจากเชียงใหม่ค่ำ ส่วนหนูรัตนา ผมตกลงใจว่าให้อยู่เชียงใหม่ตามที่แกต้องการ วันนั้น ตอนบ่าย แกได้ไปตลาดกับพี่สาว ตอนกลับแกก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหาผมบอกว่า พ่อ นาจะต้องไปกรุงเทพกับพ่อด้วย ถ้านาไม่ไปด้วย ชีวิตพ่อจะต้องไม่รอด นาต้องไปกับพ่อ แล้วแกก็ลุกลี้ลุกลน แสดงความเป็นทุกข์ไม่สบายใจ รีบหาธูปมาจุด กราบกราบไหว้ว่าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วแกก็กลับมาแสดงความดีอกดีใจ กระโดดโลดเต้น และร้องออกมาอย่างตื่นเต้นว่า พ่อไม่ตายแล้ว คราวนี้พ่อไม่ตายแล้ว ผมเองก็มองดูแกเฉยๆ ไม่ได้สนใจอะไร ท่าทางกริยาที่แกแสดง เวลานั้น อายุแกเพิ่งย่างเข้าแปดขวบ คิดว่าที่แกพูดไป ทำอะไรไปตามอารมณ์ของเด็กๆที่ยังไม่เดียงสา จึงไม่ได้เอาใจมาคิดมานึกว่าจะจริงจังอะไร คืนนั้น ผมพาแกมาขึ้นรถประจำทางก่อนเวลา ตามปกติ รถออกจากเชียงใหม่เวลาสองทุ่มสามสิบ แต่คืนนั้น รถออกสองทุ่มสี่สิบ เมื่อรถออกเดินทางมาถึงลำปางก็หยุดเติมน้ำมัน แกก็เตือนผมอีก บอกว่า พ่อ ระวังรถจะคว่ำ แกพูดขึ้นมาลอยๆ แต่ผมก็ยังไม่สนใจ กลับบอกแกว่า นอนเถอะลูก นอนเสีย อย่าพูดอะไรมาก ผมเห็นคำพูดเด็กเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้ใส่ใจเลย พอรถเข้าเขตอำเภอเถิน คราวนี้แกก็เตือนอีกว่า พ่อ เตรียมตัวระวัง รถกำลังจะคว่ำแล้ว แกเตือนเป็นครั้งที่สาม ทำให้ผมสะดุ้ง เกิดได้สติสังหรณ์ นึกเอะใจขึ้นมา เสียงที่เตือนครั้งนี้ ไม่ใช่เด็ก เหมือนเสียงมีอำนาจ นึกว่าคราวนี้ต้องเป็นความจริงแน่ เพราะเป็นคำเตือนครั้งที่สาม ผมจะโงกหน้าขึ้นมองไปทางคนขับ หน้ารถมองไปข้างหน้า มองเห็นไฟหน้ารถฉายแสงสว่างจ้า พุ่งเป็นทางยาวส่องไปข้างหน้าเห็นถนนโล่ง สองข้างทางเป็นป่าเงียบสงบ นอกจากเสียงดังของเครื่องยนต์รถที่เราโดยสารเท่านั้น เพราะไม่มีรถสวนทางมา รถมุ่งไปด้วยความเร็วถึงทางโค้ง แต่ทันใดนั้น ผมก็มองเห็นควายกำลังเดินอยู่ข้างหน้าสี่ตัว ผมตกใจ กดตัวแกลงต่ำ เอาร่างผมบังตัวแกไว้ ใช้มือขวายันเก้าอี้ตัวหน้าไว้เพื่อป้องกันเด็ก เวลานั้นผมตกใจแทบไม่ได้สติ ไม่ได้ห่วงตัวเองเลย ห่วงแต่เด็ก กลัวจะเป็นอันตราย ผมรู้ว่า คราวนี้ต้องชนแน่ เพราะรถวิ่งไปด้วยความเร็วสูง ไม่สามารถหยุดทัน เห็นรถพุ่งไปโดยเร็ว ผมใจหาย อ้าปากร้องเกือบจะเป็นเสียงตะโกนด้วยความตกใจว่า ควาย ความรู้สึกเหมือนมีผู้หญิงได้มาฉุดเอาร่างของลูกออกไปจากผม ทันใดนั้น ได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหว ดังเหมือนลูกระเบิด พร้อมกับขณะเดียวกัน ผมก็สิ้นสติหมดความรู้สึกไปทันที จะนานเท่าไหร่ผมไม่รู้ เมื่อฟื้นลืมตาขึ้นมารู้สึกงง จับต้นชนปลายไม่ถูก นึกถามตัวเองในใจว่า เราเป็นอะไรไป เวลานี้เราอยู่ที่ไหน ผมเห็นลูกนั่งอยู่ข้างๆ ท่าทางคงเป็นปกติ คอยเฝ้าดูผมอยู่ไม่ตื่นเต้นอะไร แกไม่ได้เป็นอะไรเลย ทั้งแกคงจะไม่รู้ว่า ผมไม่ตายแน่ ผมจึงถามว่า นี่เราอยู่ที่ไหนลูก แกตอบเสียงปกติว่า เราอยู่ระหว่างหุบเขานะสิพ่อ ผมถามแกอีกว่า นี่เรามาจากไหน จะไปไหน แกบอกผมว่า เรามาจากเชียงใหม่ พ่อจะกลับไปว่าความที่กรุงเทพ แล้วแกก็บอกผมว่า เวลารถคว่ำตกลงข้างถนน รถหงายท้องสี่ล้อชี้ฟ้า ตัวแกเองก็เท้าชี้ฟ้าเหมือนกัน แต่แกก็รีบยันตัวลุกขึ้น เที่ยวหาพ่อก็ไปพบท่อนขา ชูขึ้นมาพวกหีบห่อทับไว้ข้างบน นาจำกางเกงและรองเท้าพ่อได้ จึงรีบหยิบหีบห่อเหล่านั้นออก ก็พอดีเขาให้หน่วยทหารอากาศและตำรวจทางหลวงมาช่วย นาเป็นคนสั่งงานคอยระวังพ่อ ผมได้ทราบภายหลัง แกสั่งให้ช่วยเหลือผมด้วยท่าทางเป็นผู้ใหญ่ ผิดกับเด็กแปดขวบสั่ง ให้พยุงร่างประคับประคองผมอย่างระมัดระวัง ออกจากรถที่พังเพราะชนควาย ให้เอาเบาะจากรถมาหนุนหัวหนุนตัว เมื่อผมฟื้นเขาได้จัดการเป็นที่เรียบร้อย ทั้งคนเจ็บคนป่วย เขาจัดการไปหมดแล้ว เมื่อผมทบทวนความจำที่ค่อยๆนึกถึงเหตุการณ์ออกบ้าง และผมทราบว่า ควายที่ผมเห็นเดินหันหลังอยู่กลางถนนนั้น ได้ถูกรถชนโครมเดียวตายทันทีสามตัว อีกตัวชักดิ้นขาสั่นตายทีหลัง แล้วรถก็เสียหลักพลิกคว่ำ ผมรู้เท่านั้นแล้วก็กลับสลบหมดสติหมดความรู้สึกต่อไปอีก คราวนี้แปลกประหลาด ระหว่างสลบครั้งหลังนี้ สัญชาตญาณทำให้รู้ว่าผมได้ไปพบเจ้าพ่อขุนตาล แต่งตัวแบบคนสมัยโบราณ เอาผ้าขาวม้าพาดไหล่ กำลังเดินอย่างรีบร้อน ผมร้องเรียกว่า เจ้าพ่อหยุดก่อน ผมขอถามอะไรสองสามคำ เจ้าพ่อก็ยังไม่ยอมหยุดจะเดินต่อไป ผมจึงบอกว่า หยุดพูดกันก่อน เมื่อท่านหยุด ผมก็พูดว่า ทำไมถึงทำกับผมอย่างนี้ เจ้าพ่อก็บอกว่า ไม่ได้ทำ โน่น ไอ้พวกวายร้ายเหล่านั้นที่มันทำ พูดแล้วท่านก็ชี้ไปข้างทาง มีพวกหลายเหล่าคิดว่าเป็นพวกผีชั้นต่ำ เมื่อท่านชี้ไปให้ดู ผมไม่ได้คิดว่าพวกเหล่าร้ายนั้นจะเป็นบริวารของท่าน แต่ก็ถามเจ้าพ่อว่า เจ้าพ่อ นี่เป็นพวกสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ เสียงเจ้าพ่อพูดว่า เหตุมันเกิดขึ้นแล้ว จะลงโทษยังไงก็แล้วแต่ พูดแล้วท่านก็รีบเดินไป ในความรู้สึกมีความเป็นห่วง ผมก็รีบกลับมาหาลูกสาวเพราะเป็นห่วง แล้วก็ค่อยๆรู้สึกตัว ลืมตาฟื้นขึ้นมาอีก หูก็ได้ยินเสียงพูดแต่ไกลๆแว่วๆว่า เป็นอย่างไร คนสำคัญมาหรือ เป็นเสียงของผู้บังคับกอง คนสำคัญก็หมายถึงเด็กหญิงรัตนา ผู้บังคับกองรู้ เพราะตำรวจทางหลวงได้นำนามบัตรของผมไปให้ เพราะข้าวของของผมตกกระจัดกระจายหมด ของดีมีค่าไม่มีอะไรเหลือเลย พวกชาวบ้านมาฉกชิงไปหมด เหลือพิมพ์ดีดแบบกระเป๋าหิ้วเท่านั้น ส่วนลูกผมนั้น ใครจะเอาอะไรก็เอาไป ห่วงอยู่แต่พ่อคนเดียว คุณประสิทธิ์ถามว่า แล้วหนูรัตนาเป็นอะไรบ้าง คุณสำนวนบอกว่า ไม่มีอะไรฟกช้ำดำเขียวเลย ส่วนผมนั้นมีกระดูกก้านคอเคลื่อน ขยับตัวไม่ได้มันเจ็บปวด นอกนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บที่ไหนเลย แต่เสื้อผ้าของผมเปื้อนเลือด แต่ไม่ใช่เลือดของผม เป็นเลือดของผู้โดยสารอื่นๆ ผมไม่มีบาดแผลเลย คุณประสิทธิ์ถามว่า มีคนบาดเจ็บและมีผู้โดยสารตายเท่าไหร่ คุณสำนวนบอกว่า ผมไม่รู้ เขาปิด คืนนั้นผู้กองส่งผมไปที่คลินิกในตลาดอำเภอเถิน รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ลูกผมเข้าไปตามไปเจอ เพราะผู้บังคับกองโทรเลขไปบอก จึงจัดการเดินทางกลับกรุงเทพ ผมต้องรักษากระดูกต้นคอเคลื่อนอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสองเดือน และทำกายภาพบำบัดอีกสองเดือนกว่า รวมอยู่โรงพยาบาลตำรวจสี่เดือนกว่า ส่วนเด็กหญิงรัตนาก็ได้เดินทางไปเรียนหนังสืออยู่เชียงใหม่ อยู่กับลูกพี่ลูกน้องของแก ได้ส่งจดหมายมาถึงผมบ่อยๆ เมื่อสอบป สี่เสร็จจึงไปรับตัวกลับมา เวลานี้ผมไม่ได้ไปไหน นอกจากไปโรงพยาบาล และไปว่าความเท่านั้น นอกนั้นก็อยู่บ้าน สวดมนต์ทำสมาธิ การที่ผมไม่ได้ไปวัดมหาธาตุ ไปพบท่านเจ้าคุณสุวิมลและฟังเทศน์ ปฏิบัติธรรมเป็นปกติ ในวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำนั้น ก็เพราะเรื่องสุขภาพเป็นต้นเหตุ เกิดเจ็บป่วย สังขารร่างกายตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ ครั้งกลับจากเชียงใหม่ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมา เวลานี้ผมก็ยังไปหาหมอเป็นประจำ และว่าความบ้างเท่านั้น คุณสงบถามว่า ขอโทษ ผมขอถามว่า เวลานี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอียนยังมาอีกหรือเปล่า คุณจรูนศรีวงศ์สมบัติได้บอกว่า ดอกเตอร์เอียนบินจากอเมริกามาทุกปีอย่างน้อยปีละครั้ง มาถึงก็มีของฝากเป็นเสื้อผ้าของสวยๆงามๆเป็นต้น แล้วก็ซักถามความรู้สึกของหนูรัตนา บันทึกไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน และถ่ายรูปทุกครั้ง บอกว่านอกจากมาหาหนูรัตนาแล้ว ยังไปที่ปากน้ำ และก็ที่นครสวรรค์ และที่อื่นๆอีก เพราะเด็กที่กลับชาติมาเกิดที่เมืองไทยนั้น มีหลายแห่งด้วยกัน แกก็คอยติดตามเรื่องราวทุกปี เมื่อได้ฟังแล้วทำให้ข้าพเจ้าคิดว่า พวกนักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศนั้น เขาทำงานกันจริงๆจังๆ เป็นล่ำเป็นสัน ต้องลงทุนลงแรง เสียเวลาติดตามเรื่องไม่ทอดทิ้ง มีเงินทุนก้อนใหญ่เพื่อการค้นคว้าเรื่องนี้ หันมาดูมนุษย์พวกหนึ่งที่ไม่ต้องลงทุนลงแรง ได้แต่ใช้ปากพูด คอยตำหนิติเตียน หาว่าคนนั้นงมงาย คนนี้หลงไหล พวกนี้ทำตัวเหมือนผู้มีความรู้เหนือปราชญ์ทั้งหลาย มิได้ยอมมองดูตัวเอง และไม่ยอมฟังเหตุผลของผู้อื่น พวกนี้หลงตัวเอง คิดแล้วเศร้า เพราะแน่ใจว่า กรรมจะตามสนอง หนีไม่พ้นทุกขติ การสัมภาษณ์คุณสำนวนวงสมบัติ ใช้เวลาของท่านเจ้าของบ้านไปมาก นานพอดู เราได้สนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างไม่รู้จบ ทำให้ข้าพเจ้าต้องคิดว่า ในชีวิตคนเรา ค่าน้ำใจนั้นสูงกว่าค่าน้ำเงิน แม้เราจะได้พบกันเป็นวันแรก แต่ความรู้สึกเหมือนเราพบกันมาแต่อดีตนานแล้ว แม้จะลาครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าของบ้านก็ยังไม่จบเรื่อง ก็ยังไม่สามารถลุกจากที่ได้ การสนทนาของเราเป็นกันเอง มีสวนเสกันตลอดเวลาด้วยจิตใจร่าเริงสดชื่น ข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่า นี่เหมือนเป็นยาขนานเอกของชีวิต ที่ทรัพย์สินเงินทองก็หาซื้อไม่ได้ ในที่สุด เราก็รู้ว่า พวกเรารบกวนเจ้าของบ้านนานเกินไปแล้ว พวกเราจึงได้อำลาเจ้าของบ้านออกมา ซึ่งก็เป็นเวลาบ่ายมากแล้ว ข้าพเจ้าอดที่จะขอบคุณไม่ได้ ที่เราได้รับความกรุณาจากเจ้าของบ้าน ท่านได้ให้การต้อนรับเราอย่างสนิทสนมเป็นกันเอง มีความอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา สนทนาอย่างเพลิดเพลินด้วยไมตรีจิตที่เราจะลืมได้ยาก เรื่องเวียนตายเวียนเกิดนี้ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบทุกแง่ทุกมุมก็ดี แต่ก็คิดว่า คงจะได้ความรู้และรู้ความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ในเรื่องความลี้ลับมหัศจรรย์ที่ยังมีอยู่ในโลกมนุษย์อีกมากมาย ข้าพเจ้าต้องขออภัยที่ขอจบลงเพียงเท่านี้ เพื่อจะรีบนำเอาข้อความเหล่านี้ไปเพิ่มเติมเรื่องราวแรกๆที่กำลังพิมพ์อยู่ที่โรงพิมพ์ หากมีสิ่งใดผิดตกบกพร่องในข้อความสำคัญ ด้วยความรีบร้อนของข้าพเจ้า เพื่อเร่งหนังสือให้ออกทันเวลา โปรดกรุณาอภัยให้ข้าพเจ้าด้วย เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆอันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ